สวัสดี สวัสดี โอ้ย มันคือมืดแท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้อ เฮ็ดเวียกจนลืมซื้อเลขพี่น้อง เออ ลืมซื้อหวยแหม เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินเนาะพี่น้อง เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงิน ขออนุญาต พอดีมีคนมา เออ ลุง เอากระดาษให้ลุง ไหนล่ะ เอาไปให้หมดเลยลุง บ่แม่นจ้ะ อันนี้ยังมีของอยู่ เอาไปซ้ำนั้นซะก่อน ให้แกไปหมดเลยนะพ่อ
เออ เอาไปเลย
<laughs> เออ เอากระดาษให้ลุง <laughs> นี่ เห็นไหม สินค้าแบรนด์นาริตะ <laughs> เออ อัน กระดาษลังแหมพี่น้อง ลังจักว่าจักลัง ขายหมดสามสี่ลังก็เลยให้ลุงมาเอา ให้แกเฉยๆ นี่แหละ ลืมซื้อหวย ใครถูกหวยบ้างจ๊ะ สวัสดี สวัสดี 2 ล้านคนดู สวัสดีค่ะ โบกมือทักทายพี่แอ๊ะ <laughs> มาในแบบว่ามีเขา มีเขา ไฟแดงบ่พี่น้อง เออ เออ อันผู้ใหญ่บ้านส่งของมาให้ผิดไหม สั่งกาแฟได้โกโก้ โอ้ย ผู้ใดบ่ทันได้ได้อย่าว่าแม่ผึ้งเด้อ เออ สั่งกาแฟได้โกโก้ เออ บ่พอกัน สั่ง 300 กล่อง ได้อันกาแฟบ่ถึงครึ่งแหม โอ้ เออ เขาบ่เป็นหยังดอก <laughs> อยากหัว สวัสดีพี่แอร์ค่ะ พี่แอร์ได้อะไรกิน พี่แอร์ได้อะไรกินแลง เออ โอ้ย ได้อะไรกินแลงเที่ยงๆ ปิดอันนี้ก่อนเด้อ ปิดเสียงวิทยุ <laughs> 4 ล้านคนดู มาในแบบว่าเป็นอสูร อสูร อสูร ศูนย์ตัวบ่ได้ซื้อเลขพี่น้อง ลืมซื้อหวยแหม พี่แอร์ถูกหวยไหม พี่แอร์ถูกหวยไหมคะ เออ มันอันนี้พอ เอานี้ดีกว่า ฟุ้งฟิ้ง ถูกหวยไหมเอ่ย เอาฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง เออ วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ แต่ว่าอยากใส่สีชมพู ขายดิบขายดี กาแฟโปรหมดแล้วพี่น้อง เหลือซ้ำนี่แหละ เออ กาแฟหมด เหลือแต่โกโก้ เออ ใครสั่งโกโก้ได้เร็วเด้อ ใครสั่งกาแฟพรุ่งนี้มาอีก มาอีกประมาณ 60 กล่อง สั่งซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง เออ เมียเฮ็ดผู้เดียว ขายผู้เดียว เออ เฮ็ดผู้เดียว ลูกเต้าอีก เมีย เอาอันแอปคือบ่ขึ้นว่ะ โบกมือทักทาย โบกมือทักทายจ้า ปุ้งปิ้ง ปุ้งปิ้ง ใครถูกหวยบ้าง ใครถูกหวยบ้างเอ่ย <laughs> ใครถูกหวยบ้างเอ่ย ใครโชคดี ผู้ใหญ่บ้านแล้วถืกอันเลขสองโต 23 พุ้นเด้อ แม่ผึ้งก็บ่ได้ซื้อซ้ำ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่อัน 45 บ่ถืกดอก ใบสองใบนี่ล่ะ เมื่อย เออ เม้ามอย เม้ามอยหอยสังป๊าบมืด <laughs> มืดแล้วพี่น้อง มืดแล้ว มืดแล้ว เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ ทั้งอันงานราษฎร์งานหลวง สวัสดีจ้า สวัสดี เห็นแต่แพรวพราวเขาไลฟ์ แม่ผึ้งก็ได้ดูแป๊บๆ เปิดไฟก่อน ได้ดูแป๊บๆ มื้อแลงทอดปลาไข่เจียว โอ้ย เสียงมอไซค์ นึ่งข้าวเหนียว บุ้ย กินไม่ได้เลยนะ ผึ้งข้าวเหนียวจะแบบจะจุก <laughs> เออ กินได้แต่ตอนกลางวัน กินนิดๆ บ่เล่นหวย เออ ดีสามมือซื้อ บ่ถูก เออ สวัสดี <laughs> น้องผึ้ง ลูกสามเซียนซ่า เออ สวัสดี สวัสดี เออ คอมเมนต์ทำไมมันไล่กลับหลังอย่างนี้ ลายตาไหม ลายตาหัวใจไหม เอามุมใดจังสิ อันนี้ เออ หาแอปที่มันสบายก่อนเด้อ เออ เอาดอกไม้คุณน่ะ หน้าสดเห็นแต่ฝ้าใช่ไหม เออ เอาดอกไม้ดีกว่า ดอกไม้สดใส นี่มีผีเสื้อ วิบวับบอมแบม เหนื่อยพี่แอ๊ะ โอ้ย แพ็คของ 20-30 กล่อง ทำคนเดียว ก่อนหน้านั้นก็ทยอยทยอยแล้วแหละ ทยอยส่งแล้วแหละ แบบว่ามันยังเหลืออยู่ไง ก็ทยอยแพ็คห้ากล่อง 10 กล่อง ห้ากล่อง 10 กล่อง พอสุดท้ายล็อตใหญ่มา โปรวันสุดท้ายบึ้มเดียว โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดเส้นแห้งยังวะ เออ ตัวแทนบ่ได้รับสินอนอีหลี เออ อยากหัว อุ้ย ชอบมีดอกไม้ อุ้ย สวยหวานค่ะ สวยหวาน สวยหวานเด้อ เหนื่อย โอ้ย ผึ้งก็กินไข่เหมือนกันได้ตอนเย็น สวยทุกมุม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีพี่แอ๊ะมาคุยกับหนูคนเดียว เหงาเหงา ไม่มีเพื่อนคุย นั่งก้มหน้าก้มตาทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำงาน วันนี้โอ้ย ลูกค้าก็มาโวยว่าได้ของช้า แต่ว่าก็อธิบายให้เขาฟังแล้วแหละ เออ ผู้ใหญ่บ้านว่ากาแฟผลิตบ่ทันพะนะ <laughs> ที่ไหนได้ส่งโกโก้มาให้ผึ้งแหม เออ ผึ้งสั่งกาแฟ ผึ้งได้โกโก้ โอ้ย บริหารคนใดสั่งก่อนสั่งหลังให้เขาเจ้า เออ สั่งตั้งแต่วันที่ 12 เพิ่งส่งวันนี้ก็มี เออ ของมันมาไม่ครบกัน โอ้ย ขอโทษเด้อ ใครมาดู เออ เหนื่อย <laughs> พี่แอ๊ะ ลุ้นหวย โอ้ย เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านโชว์ลอตเตอรี่ว่าถูกหวย 23 น่ะแหม เออ ก็เชิญชวนกันซื้อตั๋วซื้ออะไรเนาะ คลายเครียดไป เหนื่อยโควิด โควิดจักจะไปไหน คนมาบ้านหนูน่ะ ดูซิลุงแก่ๆ เขา เดี๋ยวจะให้ดูนะ แกขาก็ไม่ดีนะ เวลามีกล่องมีของอะไรเนี่ย กล่องลังอย่างเงี้ย ผึ้งไม่ขายนะ ผึ้งจะให้คนที่เขามาเก็บขยะ คนที่เขามาเก็บของเก่าเก็บอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าสงสารเขาเด้อเพื่อนๆ ขาแกก็ไม่ค่อยดี เออ กล่องนาริตะเป็น 10 กล่อง <laughs> เอาไปหมดเลยให้เขา ทำบุญไปเนาะพี่แอนเนาะ เออ ทำบุญทำกุศลไป เก็บเล็กผสมน้อย งวดไหน ช่วงนี้ไปไหนลำบาก ใช่ค่ะ โอ้ย ยากพี่แอ๊ะ ไปไหนก็ลำบาก ไปไหนก็ลำบากจริงๆ ลายตาไหม เดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> เอาแอปไหนดี เล่นแอป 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 สวยๆ เก๋ๆ เท่ๆ เออ อันนี้ดีกว่า หน้าแดงปุ้งปิ๊ง เออ สวยทุกมุม พูดคุยกันยามแลงเนาะ เราก็เห็นกันแต่ในโลกโซเชียลนี่แหละ ตัวจริงๆ เป็นๆ เราก็ไม่เห็น ขนาดดูหมอรำเรายังดูหมอรำออนไลน์เลย เฮ้ย หัวใจคิ้วๆ หัวใจคิ้ว
ๆ แม่ อันนี้สีขาว
จ้า ขอบคุณมาก <laughs> คุณพ่อซื้อของมาให้ คุณพ่อซื้อของมาให้ ป้าป๋าเราใจดี วันนี้ก็โอ้ ทำทั้งรถฟอร์ด ทั้งอะไรอีกคันหนึ่งนะ โตโยต้าเหรอ เออ ก็ไม่ได้ทำอะไรช่วยเขาหรอก ดู <laughs> ให้กำลังใจ เฝ้าหน้าบ้าน เออ รับกุญแจรถลูกค้า เออ ไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกเรา เพราะว่างานเราก็มีแพ็คของแพ็คอะไร แพ็คของแพ็คอะไรช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากินลูกเต้า เออ ยังหากับข้าวมาให้ลูกกินอยู่นี่ ขั่วไข่ <laughs> มันชอบกินไข่ ไข่คั่วไข่เจียวอะไรก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เออ รดน้อง เมื่อวานปลูกผักเด้ เมื่อวานไปหลงเปิดเพลงอันเฟซ ไอ้นั่นมันเตือนมาเลย ยูทูบเตือนมาเลยว่าผิดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ เออ ช่างหัวมันเถอะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้เอาไว้นั่นแหละ เออ ยังหาอาจารย์สอนไม่ได้ เขายังไม่ว่างสอน <laughs> อาจารย์เขาก็บ่ว่าสอนให้ดอก เขาอันยากคือกัน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็หาทางไปได้เอง เดี๋ยวก็มีผู้มีบุญญาธิการมา <laughs> สอนเรา เออ เราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างเนาะ อะไรไม่เก่งเราก็เรียนรู้กันไป หดน้ำต้นไม้ได้นี่ ไม่ใช่ทำอะไรเลย คุยไปก็รดน้ำต้นไม้ไป เออ กิจวัตรประจำวัน ค่ำมาแลงมาพูดคุยแล้วก็ผ่อนคลายอยู่กับต้นไม้ต้นอะไร ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายพี่น้อง อะไรที่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆก็ทำไป เนาะ เออ <laughs> หัวใจ หัวใจ สวัสดีค่ะ พี่หลวย สวัสดีค่ะ โบกมือทักทายคุณบุญเพ็ง บัดโบกมือทักทายช่างน้อยค่ะ ไปทำบุญจ้า ทำบุญ <laughs> ทำบุญไปจ้า โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปังปัง ใจดี <laughs> เออ อะไรนี่ ป๊าป๋า ป๊าป๋าใจดี อ๋อ จ้า <laughs> เออ พูดคุย พูดคุย ซื้อตั๋วแล้วเด้ ซื้อตั๋วแล้วเด้ รอบ 14 ซื้อตั๋วแล้วไว้รอแล้ว เออ อยากเบิ่ง อยากคลายเครียด แต่ขนาดรอบแถมกับม่วนว่าสั่นเนาะ เออ รอบแถมกับม่วนว่าสั่น รอบแถมสนุกสนาน รดน้ำต้นไม้เด้อเพื่อนๆ อยู่ในสวนน้อยมีแค่นี้แหละสวนน่ะ มื้อใดก็อ้างแต่สวน <laughs> มีซ้ำนี่อยากอ้าง มีเท่านี้ มีเท่านี้ ดอกบัวก็กำลังงาม ดอกบัวบานทุกวันเลย แต่มันหุบแล้วตอนนี้ ดอกบัวแม่ผึ้งงามงาม เดี๋ยวเอาให้ดู เออ เนี่ยมันหุบแล้ว โอ้ย มันเหี่ยวไปลงตรงนี้แล้ว เออ ดอกบัวบาน <laughs> ดอกบัวบาน เห็นบัวขาวพราวอยู่ในบึงใหญ่ เอ เขาก็ไลฟ์สดกันหมด สวัสดีค่ะ สวัสดี ไม่มีเวลาไปคุยกับอันกลุ่มคู่จิ้นกับ ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเลยพี่หลวย ไม่มีเวลาว่างเลยเนี่ย ล่าสุดเขามาดึงเข้ากลุ่มน้องน้ำตาลอะไรอีกก็ โอ้ย งานที่บ้านก็ยุ่ง ยุ่งลูกยุ่งเต้านี่แหละ ไม่ได้อะไรหรอก เขาเรียนออนไลน์กัน ตอนเช้าคุณก็ต้องพาลูกทำการบ้านอะไรอย่างนี้ พาลูกทำการบ้าน ถ่ายรูปส่งครู เคี่ยวเข็ญเนาะ เด็กลูก เด็กพิเศษมันเอาใจยาก ก็เลยต้องดูแลลูกไป ทำงานไป ค้าขายไป พอได้แบบว่ามีรายด้งรายได้ <laughs> โบกมือทักทาย โบกมือทักทาย ปุ้งปิ้ง ปุ้งปิ้ง รดน้ำต้นไม้พี่น้อง เฮ้ย บ่มีเวียกดอกจ้า มีแค่นี้ล่ะ ต้นไม้ก็ดูแลมันไป ดูแลมันไป มันให้เรามองแล้วสบายตา แล้วก็ให้อะไรมันกลับคืนบ้าง ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ต้นไร่ เบิ่งคู่จิ้น เบิ่งน้องน้ำตาล เบิ่งน้องโกกีก็มีความสุข อีกหน่อยเดี๋ยวน้องเต้ยเขาก็จะออกเพลง ก็ได้ยินข่าวแว่วๆ อยู่ เพลงอันคิดถึงรู้ไหมน่ะ อุ้ย ฟินบักคัก เบิ่งเป็น 10 รอบ คือจั่งผู้บ่าวผู้สาวใหม่จีบกันนี่เนาะ คิดถึงรู้ไหมคนดี ม่วน ดูไป 10 รอบจะแชร์ไว้หน้าเฟซว่า ทำไมแบบว่า ดูแล้วดี สวัสดีค่ะป้าศรี ป้าศรีเจ้า กาแฟนั่น ป้าศรีอย่าเพิ่งเอาเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ สิ้นเดือน <laughs> เดี๋ยวค่อยส่ง เดี๋ยวค่อยส่ง กาแฟไม่พอกัน ผู้ใหญ่บ้านสั่งอันส่งโกโก้มาให้เยอะกว่ากาแฟ เราสั่งกาแฟเยอะกว่าโกโก้ แอดมินเหรอวะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหรอก น่าจะเป็นน้องๆ แอดมินนั่นแหละ บ่เป็นหยังดอก ได้ขายคือเก่า มันบ่บูดมาเอา จ้า เดี๋ยวช่วยดู ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ก็ไม่ได้อะไรมากหรอก มันโฟลไปของมันเอง เพิ่งตั้งกลุ่มแล้ว เดี๋ยวใครเขาชอบเขาอะไร เขาก็แชร์ เขาก็นั่นกันเอง เพียงแต่ว่าไม่ให้คนที่เขาแบบเก็บเงินกู้ ไอ้ทำการพนันอะไรพวกนี้เข้ามา เงียบเหงา เศร้าสร้อย ไปไหนไม่ได้ เมาท์มอย <laughs> 7 ล้านคนดู ภูรินัท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อู่ช่างโต้งแลนด์โรเวอร์เด้อ อยู่นี่แหละ อยู่กับป้ายใหม่นี่แหละ อันเขาเจ้าว่าสิมาเขียนบ้านเลขที่ให้ก็ยังบ่ได้เขียน บ้านเลขที่แม่ผึ้ง 122 ยังไม่เขียน มันออก 23 เนาะหวย คุณน่ะ หัวใจขึ้นปิ้งปิ้งปิ้ง ใช้แอปค่อยรับสภาพตัวเองได้หน่อย เฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว ขอสวยหน่อย นี่ไง ใครเอ่ย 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 เห็นแวบๆ คุณอ้อยทิพย์ เหมือนมีพี่นกหรือเปล่า เมื่อกี้พี่นก พี่นกหรือเปล่า ดีใจเด้อ คนเป็นโควิดก็หายได้เด้อพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วมันไม่หายเด้ เขาก็ทันสมัยเนาะ ก็จะเหมือนโรคอหิวา โรคอะไรสมัยก่อนที่มันเป็นโรคระบาด เข้า ว่า 10 ปีบอกมัน 10 ปีหรือ 100 ปีมันจะมีมาครั้งหนึ่ง 10 100 ปีบอก โอ้ แล้วมันก็จะเหมือนล้างโลก แล้วคนก็จะเก่งหาวิธีรักษาหาวิธีแก้มาได้ กะสิเซากะสิหาย โควิดกะสิเป็น <laughs> new normal แต่ว่ามันไม่ normal แล้วตอนนี้ ไม่กล้าออกจากบ้านจริงๆ ย่าน โอ้ย หมาน้อย เออ รถเลยสิเหยียบ <laughs> โบกมือทักทาย โบกมือทักทายค่ะ คุณ โบกมือทักทายทุกคนเด้อ เออ บ่มีหยัง นั่งพูดคุย อันเพื่อนสาวฉันตัวนี้ ปียรัตน์แม่นบ่นี่ เอ้ย เป็นยังไงส้มโอ ส้มโอคนสวย คุณครูส้ม ฉันน่ะนั่งเม้ามอยอยู่นี่ล่ะ ฉันบ่มีเวียก ฉันเหงา ฉันเศร้า ฉันเมื่อย เออ ฉันเครียด ฉันออกจากบ้านบ่ได้ <laughs> ฉันเมื่อย เออ ฉันเบิ่งหมอร้องหมอลำ ฉันก็พูดคุยกับเอฟซี กับแม่ๆ ลูกค้านี่ล่ะ เห็นไหม ป้าศรีก็มาดูอยู่ <laughs> ป้าศรี ป้าศรีอย่าเพิ่งเอาเด้อกาแฟหกกล่องนะ <laughs> ยังมาไม่ถึง พรุ่งนี้มาอีกลังหนึ่ง พรุ่งนี้มาอีกลังหนึ่ง วันนี้ไปเอามาสามลัง เออ สามลังให้อันกระดาษกล่องเทออกขาย เอาให้เขาเจ้าเลย 6 บาท บ่ได้มาบ้านเลยเนาะ ไปจังใดล่ะ เขาล็อกดาวน์ คุณส้มโอ ฉันแฮงคึดฮอด ฉันกราบแม่ฉันทางออนไลน์พุ้น วันแม่ก็ โอ้ย น้ำตาไหลวันแม่ <laughs> บ่ได้เมือบ้าน เออ <laughs> ไม่ได้เมือบ้าน คึดฮอดบ้านบักคักก็ไม่ได้เมือ เออ คุณประมวลสวัสดีค่ะ โบกมือทักทาย เอ้ย คุณประมวลให้หัวใจมาด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พูดคุยกันนะคะ ใครพิมพ์ไม่ได้ก็กดหัวใจ กดสติกเกอร์มารัวๆ <laughs> กดสติกเกอร์มารัวๆ เออ ร้องลำทำเพลงพูดคุยไปตามภาษานี่แหละแม่ผึ้ง เออ แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า อยู่กับป้ายรถ ป้ายอู่แลนด์โรเวอร์ แลนด์โรเวอร์ เออ รถเข้าหลายได้มื้อนี่ เคลียร์ออกสามคัน สี่คันใช่ไหมพ่อ สี่คันน่ะพี่น้อง เบิ่ง แฟนผึ้งเฮ็ดงานแบบ โอ้โห ทั้งรถเจ้าคุณปู่ รถอันฟอร์ด แล้วก็รถโตโยต้า แล้วก็มีไอ้คันนี้อีก ค้างงานเก่าอีก โอ้โห เออ เฮ็ดไปพี่น้อง เฮ็ดซอยกัน ทำมาหากินซอยกัน เออ ก็ยังดีเนาะ บางคนเขาตกงาน บางคนเขาไม่มีงานทำ เรามีอะไรเราเล็กๆน้อยๆเราก็ทำไป รักนะ จุ๊บจุ๊บ คุณประมวลรักนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ เออ แม่ผึ้งว่าสิกินโกโก้อยู่ กินเป็นกิจวัตรนั่นแหละ <laughs> กินเฉยๆ เออ กะจ่อยลงอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ไม่ได้ลงฮวบฮาบเป็น 10 20 โลหรอก แต่ว่าก็รู้สึกว่าสุขภาพดี เออ สุขภาพดี มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ เออ รักษาสุขภาพเราต้องแข็งแรงเด้พี่น้อง เออ เราต้องแข็งแรง เราต้องอันนี้ ถ้าอ้วนหลายก็เบาหวานความดันหัวใจก็สิถามหา เออ พูดนะ บ่ทันได้เคลียร์อยู่ อยู่ในนี้ 140 กล่องเลยนี่ มีแต่โกโก้แหม <laughs> ตายพี่น้อง เออ ลูกค้าละสั่งแต่กาแฟ ลูกค้าชอบกาแฟมากกว่าบ่ หรือยังไง แต่ก็มีพี่คนหนึ่งก็จองไว้หกกล่อง จองโปรไว้ อ่ะ ขยับไปลูก ขยับไป ขยับไป ขยับไปครับ คนเก่ง เออ ให้เขียนหนังสือมื้อละสามหน้า โอ้ พี่ก็ยังบ่อยากเขียนอยู่ โอ้ย เด็กน้อยจักเรียนจั่งใดล่ะ ครูสมเอ้ย เด็กน้อยเรียนกับออนไลน์กับพ่อว่าเสียนั่น เรียนออนไลน์ก็มันก็เหมือนไม่อยากเรียนไหม เด็กน้อยไหม เออ ไม่ค่อยอยากเรียน ไม่ค่อยอยากทำ เคี่ยวเข็ญให้เขียนให้อะไร ถ่ายรูปส่งครู แต่ว่าผึ้งก็ไม่บังคับนะ เพราะว่าลูกคนเล็กอ่ะ อนุบาล 1 4 ขวบ คนโตก็ คนกลางก็เท่าไหร่ 8 ขวบ ป.2 เออ มันอ่านออกเขียนได้ก็ เออ <laughs> ให้มันมีชีวิตรอดไปมื้อหนึ่งก็ดีใจแล้วพี่น้อง โอ้ย จักอีหยัง จักอะไรบุบุ เออ จักอะไรบุบุ ยาก ใส่ละแนวคน แนวคนโกโก้ ยากเนาะพี่น้อง จักอะไรเป็นอะไรบุบุ พูดคุยกันได้ค่ะ ส่งสติกเกอร์ ส่งหัวใจรัวๆ เด้อ เหงาไม่มีเพื่อนอยากคุย อยากพูดอยากคุย เออ เมื่อย เมื่อยนำชีวิต โกโก้นาริตะ โกโก้นาริตะ รับตัวแทนเด้อ 10 กล่อง เปิดบิล 10 กล่อง 10 กล่อง 2,200 เด้อพี่น้อง ก็ได้บัตรตัวแทน ได้ไอ้นี่ ทำบัตรตัวแทน กินเพราะมีเหงื่อมีแฮง แม่ผึ้งผอมลงบ่จ้า ก็ผอมลงอยู่นะ <laughs> ผอมลงอยู่จ้า ประมาณ 8-9 โลพุ้นบ่ นับตั้งแต่มื้อกินมา มัน 4 เดือนแล้วแหม เออ พอเพียงไปใส่ พอเพียงนอนหลับจ้า นอน นอนยามนี่ เพราะท่านน่ะบ่นอนก็มากวนแล้ว เหลือแต่คนน้อย คนกลาง คนกลางนี่ เอ้ย เนี่ย อยู่ไหนแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่หมาน้อยเล่นเกม บ่เบิ่งฟ้าเบิ่งฝน บ่สนใจไผ เล่นเกม บ่ให้เล่นกะฮ้อง เอ้ย เด็กน้อยซุมื้อนี่ติดเกมเด้อพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด หมอเขาก็บ่ให้เล่น เออ คุณนิยมสวัสดีค่ะ โบกมือทักทายค่ะ โบกมือทักทาย 3 ล้านคนดู คิดถึงรู้ไหมคนดี <laughs> ฟังกันผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงเนาะพี่เอเนาะ เออ เพลงโคเวอร์น่ะแม่ ม่วนม่วนม่วน ถ้าเจ้ามีอันฉากนั่นฉากนี่ น้องนาริตะก็กำลังคลานกระดึบกระดึบ เขาไม่เรียกว่าคลานนะ เขาเรียกว่าถัด เพิ่นบ่คลานเด้ เพิ่นย้านหัวเข่าเพิ่นด้าน เพิ่นถัดเอา <laughs> น่ารักดี โอ้ ทำไมอันยูทูบแบบไอ้ติ๊กต็อกแม่ผึ้งคนมาตามเยอะๆ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ลงอะไรเลยนะในติ๊กต็อก ลงไว้ก็ไม่ได้ลงทุกวัน อีกหน่อยพี่ก็ยุ่งคือกัน ลูกสาวกำลังมีน้อง อ๋อ ใกล้คลอดแล้วยังคะ ใกล้คลอดแล้วยังเอ่ยพี่แอ๊ะ เขายกเลิกโครงการไอ้คลอดฟรีแล้วนะ เออ เพิ่งสามท้องนี่เพิ่งคลอดโรงพยาบาลธรรมดาหมด โรงพยาบาลรัฐบาลหมด เข้าโรงพยาบาลรัฐบาลนอนห้องพิเศษเอา เออ <laughs> บัตรทองแต่ว่าเสียค่านั่นเอา เสียค่าหมอเอา โอ้ย เลี้ยงเด็กน้อยคนหนึ่งบ่แม่นของง่ายเนาะพี่แอะเนาะ เออ เขาลายตาบ่นี่ <laughs> เอาแอปนี้ก่อน เผื่อมีคนลายตา ดูถ้าเอาแอปออกมันจะน่ากลัวเลยนะ เออ แอปนี้มันพาให้เราแบบหน้าเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เลย เออ นี้ดีกว่า เออ แก้เซ็ง แก้เครียด <laughs> แก้เครียด แก้เซ็งเนาะพี่แอะ อยู่เป็นเพื่อนกันจ้า เพิ่งท้องอ่อนๆ โอ้ อีกหลายเดือนอยู่ อีกหลายเดือน โอ้ แต่ว่าระวังนะ คนท้องเนาะ ช่วงมาท้องช่วงนี้เนาะ เออ โควิดอะไรด้วย ต้องระวัง ระวังสุดๆ โอ้ย เหนื่อย ป้ากินแล้วมีแฮงเลยพี่น้อง <laughs> กินแล้วมีแฮงเลยว่าวันนี้แบบ คือเราจ้อง เราแพ็ค เราอะไรทั้งวัน แล้วก่อนหน้านั้นก็เตรียมปริ้นชื่อปริ้นอะไรไว้ คนท้องเนาะ อยากส้มอยากหวานวะติ เออ เพิ่งท้องอ่ะ แต่ว่าอายุน้อยท้องไม่เป็นไรหรอก ผึ้งนะอายุมากนะ ลูกคนสุดท้องเพิ่ง 41 ไหมพี่แอะ คลอดน้องพอเพียงเพิ่ง 41 นะ คลอดน้องอ่ะ เออ แต่ว่าช่วงนั้นไปเข้าสถานธรรม <laughs> กินเจ ไปกินเจนำเขาก็เลย ลูกก็เลยแข็งแรงแหม เออ น้องพอเพียงแข็งแรงมาก เออ ลูกเซียนลูกเทพมาเกิด <laughs> เออ ตัวเล็กๆ แต่แข็งแรงไหมพี่แอะ เอ้ย ไฟ เปิดไฟ <laughs> มันก็เลยเหลื่อมเห็นบ่ เออ เพิ่งท้องอ่อนๆ อ๋อ เนาะ คิดถึงรู้ไหมคนดี <laughs> ลองได้ซ้ำนี่ อายุพี่ 32 คลอดลูก ก็ประมาณแพรวๆ นี่แหละเนาะ ผึ้งก็ 33 นะ แต่งงาน 32 คลอดลูก 33 นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวนึกชื่อก่อน น้ำมันนั่น ยาน้ำมัน ยาน้ำมันประเสริฐนี่แหม เอ๊ะ คุณลิอะไรนี่แหละ <laughs> ลอลิง นึกอยู่ปลายสมองนึกไม่ออก <laughs> ไปไหน เออ ขอประทานอภัยลืมชื่อ เห็นแต่ชื่อเฟซ ชำนิ ลำนำ ลำนิ อะไรนี่แหละ <laughs> เออ ลูกค้าเยอะเป็นร้อยๆ จำไม่ได้ จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ เออ ถ้าแบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันก็จะจำชื่อไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเฟซด้วยนะนี่ เปลี่ยนเฟซด้วย เออ จองโกโก้ผึ้งไว้หกกล่อง เพิ่งจำได้อยู่ เก็บไว้พร้อมเมื่อไหร่โอนได้เลยนะคะ เก็บไว้ให้อยู่ โกโก้เยอะเยอะ 100 กว่ากล่องอะ แทนที่สิเป็นกาแฟ 100 กล่อง สิได้ส่งทยอยออกให้หมดเลย อันนี้ โอ้ย กุ้มพระทัย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก มันก็ขายได้เรื่อยๆ อยู่ เออ ขายได้เรื่อยๆ อยู่ ไม่เป็นไร ดีท็อกเขาลดราคาตัว เหลือกล่องละ 300 ส่งฟรี ไอ้กล่องใหญ่ก็ 600 ส่งฟรีเด้อพี่น้อง ดีท็อกแพรวพราว อยู่ใส่บุกล่องดีท็อก <laughs> ดีท็อกก็ส่งฟรีลดราคาอีกกล่องละ 50 บาท ดีเนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้ไง โควิดน่ะ แพรวพราวก็เลยลดราคาให้ FC ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี สวัสดีคุณแม่นวย แม่นวยจำชื่อผึ้งได้หรือยังเอ่ย <laughs> แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าเด้อแม่นวย ไลฟ์รอแม่นวยนี่แหละ ไม่เห็นแม่นวยมา สวัสดีคุณอะไรเนาะ ไพอย่างน้อนี่ ไพฑูรย์เหรอ คุณไพฑูรย์ใช่ไหมคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดี เออ เราไปทุกเฟซเด้ คุณไพฑูรย์นี่ <laughs> ไปเห็นไปเป็น FC แม่น้องนาริตะ ไอ้อะไรนะ ย่าน้องนาริตะด้วย โอ้ย หมู่บ้านนี่เบิ่งอัน ยายนวลแหม ยายนวลไลฟ์สดกับหลานลาวแหม หลานลาวชื่อน้องอีหยังเนาะ สวัสดีแม่น้องแชมป์ค่ะ หลานยายนวลชื่ออุ้ยแหม คล้ายผู้ใหญ่บ้านเลยแหม พูดเก่งๆ เออ แม่ผึ้งแชร์ไปอยู่ เว้าเก่ง ร้องเพลงเก่ง เราบางบุคลิกอะเนาะ เขาเจ้ากับพี่น้องกัน มีเสื้อมีแนวแหม เอามาคือผู้ใหญ่บ้านแท้ น้องคนนี้ว่าซั่น ชื่อน้องอุ้ย หลานยายนวลแหม หลานยายนวลอยู่ ยายของผู้ใหญ่บ้าน โปรกาแฟเดี๋ยวคงมาอีกประมาณ 2 หรือ 3 เดือนค่ะพี่แอะ <laughs> ประมาณ 2 หรือ 3 เดือนนี่แหละ เออ ผู้ใหญ่บ้านก็จะจัดประมาณนี้แหละค่ะ โปรกาแฟเนาะ เออ 2-3 เดือนนู่นแหละ บางคนเขาก็ซื้อตุนเอาไว้ โอ้ย ได้อะไรกินแลงเพื่อนๆ แม่ผึ้งยังไม่ได้เลย กินโกโก้แล้วก็ไข่คั่วไข่ไปแล้ว เออ ของลูกพ่อเอานั่นใช่ไหม
ไม้ซื้อมาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ ป้าตุ้ง ซื้อมาให้แล้ว สั่น เออ สั่งได้เบิดเด้ เออ ดีดีดี จักสิเว้าหยังแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้ออื่นมาใหม่ เมื่อยแล้ว สิไปหาข้าวหาน้ำให้ลูกกิน มาจบอยู่ฉากนี่คือเก่า ฉากเขียวๆ นี่คือเก่า เด้อจ้ะเด้อ แม่นวย สวัสดีค่ะ เออ แม่น้องแชมป์ หรือใครอีกเนาะ สวัสดี สวัสดีทุกคนเด้อ แม่ผึ้งมาทักทายช่วงยามเย็น รักษาสุขภาพ ขอให้อยู่รอดปลอดโควิดทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ